สวัสดีค่ะ บทความนี้นะคะ Farm Animals สัตว์ในฟาร์มนะคะ โพส search มาสุ่มๆนะคะ Farm Animals สัตว์ในฟาร์ม The Chicken and the Duck were friends เขาก็พูดถึงเป็ดกับไก่เนี่ยเป็นเพื่อนกัน They live on a farm. They walked around together. They swam in the pond together. They talk about many things. เจ้าเป็ดกับไก่เนี่ยก็อยู่ในฟาร์มเดียวกันทำอะไรด้วยกันเดินไปรอบๆว่ายน้ำในบึง แล้วก็คุยถึงเรื่องต่างๆนะคะ They talk about the cat. คุยถึงแมว คุยเกี่ยวกับแมวกัน They thought the cat was tricky. They thought the cat was dangerous. The cat looked at them a lot. เจ้าแมวเนี่ยชอบมองเป็ดกับไก่ไง เจ้าเป็ดกับไก่ก็ระแวงไง แล้วก็คิดว่าเจ้าแมวเนี่ยนะ ต้องมีอะไรที่คิดอยู่ในหัวไม่ดีสงสัยจะจ้องตะครุบเราแน่ๆเลย tricky นะคะ tricky คือเจ้าเล่ห์อย่างนี้นะ เจ้าแมวเนี่ยเป็นตัวอันตรายสำหรับเราเลยนะ เราอย่าเชื่อใจเชียว <laughs> They didn't trust the cat. We must always keep our eyes open when the cat is around. They both agree. สองตัวก็คุยกันบอกว่าเราต้องคอยมองไว้นะ ถ้าเกิดว่าแมวมาอยู่รอบๆเราใกล้ๆเราเนี่ยมองดีๆนะ เราจะได้เตือนกันได้ไง <laughs> They talked about the dog อ่ะมาพูดถึงหมาบ้าง The dog was friendly. หมาใจดีชอบหมานะจ๊ะไม่ชอบแมวชอบหมา The dog wanted to play. The dog had lots of energy. It barked a lot. It ran around a lot. They both liked the dog. หมาเนี่ยมีพลังงานเยอะมาก มีกำลังเยอะ มีแรงเยอะว่างั้น ก็วิ่งไปรอบๆ แล้วก็เห่าเยอะด้วย หมาเนี่ยเล่นสนุกอะ่ะ คือเราชอบหมา ไม่ชอบแมว <laughs> They talk about the farmer. คราวนี้ก็มาพูดถึงชาวไร่บ้าง ชาวไร่ชาวฟาร์ม farmer เนี่ยผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรภาษาไทยมันได้ทั้งชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่ทำเกษตรกรรมอ่ะกสิกรอ่ะเรียกคำนี้ละกัน คุยถึงกสิกร The farmer brought them food. The farmer took care of them. The farmer took care of all the animals. กสิกรเนี่ยเอาชาวไร่แล้วกัน เรียกกสิกรแล้วโบ๊ทรู้สึกแปลกๆ ไม่คุ้นคำ ชาวไร่เนี่ยเขาดูแลสัตว์ทุกชนิดเลยดูแลอย่างดีนะ ให้อาหารด้วยดู แลความเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะ He fed the cow, he fed the pig, he fed the goat, he fed the sheep, he fed the rabbit. ให้อาหารวัว ให้หมู ให้แพะ ให้แกะ ให้กระต่ายนะคะ They like the farmer. He was a nice man. Farmers are good, said the chicken. We need farmers, said the duck. He took good care of everyone. เขาบอกว่าชาวไร่เนี่ยนะ เป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลยอะถ้าเราไม่มีชาวไร่เนี่ยเราคงอยู่ไม่ได้ เราอาจจะตายก็ได้ไง เพราะไม่มีใครมาดูแล ไม่มีใครให้อาหารไง เจ้าไก่ก็เลยบอกว่าชาวไร่เนี่ยดีนะ ดีทุกคนเลยหลายๆคนด้วยนะ ส่วนเจ้าเป็ดก็บอกว่าใช่ใช่พวกเราเนี่ยต้องการชาวไร่นะ <laughs> จบแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนขยันฝึกนะคะ กลับมาฟังบทใหม่นะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ Have a nice day, guys. Bye.